โห สิวเสี้ยนคือแบบ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่อง tatar buapradith นะคะ วันนี้ต้าอยากจะมาแชร์ trick นะคะ ในส่วนของการลอกสิวเสี้ยนทุกคนคือนี่วันนี้คือเป็นวันที่ถูกต้อง เพราะว่าสิวเสี้ยนคือฉ่ำมากนะคะแล้วต้าจะมาแชร์เคล็ดลับว่าปกตินะคะ ต้าขจัดเจ้าสิวเสี้ยนนี้ยังไงนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ
ขอเบิกตัวช่วยมาก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย
ต้าจะใช้เป็น The Original Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strip นะคะ ในหนึ่งซองมี สี่ แผ่นนะทุกคน และวิธีการใช้คือง่ายมาก เริ่มต้นจากล้างหน้าให้สะอาดพรมน้ำไปที่จมูกนะคะ และต้องมั่นใจว่าเปียกพอนะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ประสิทธิภาพของเขาจะลดลงได้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็แปะไปเลย แล้วก็รอเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที คือเลิศมาก สิวเสี้ยนของต้าคือออกมาเป็นตอนะ หลุดออกมาหมดเลย
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนแบบต้าเนี่ย ต้าขอแนะนำนี้เลยค่ะ The Original Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strip นะคะ สามารถไปซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยค่ะ